สอนมวยอีกแล้ว พี่มังกรสอนมวยให้อีกแล้ว2-1ครับพี่น้องครับ2-1ครับพี่น้องครับ พี่หงหยกออกมาจากในสวนนะครับตอนนี้ครับ พี่หงหยกไปลุยสวนมาครับ ขามีแต่ดินครับพี่หงหยกครับ กัปตันโดนลุมครับพี่น้องครับกัปตันโดนลุมครับ ตันโดนลุมเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าครับ โดนงับคอครับ ไอ้อ้วนมันโดนลุมครับ2 รุม 1ครับไอ้อ้วนโดนลุมครับ เนี่ยกำลังลดน้ำหนักให้อยู่นะครับตอนนี้ ลดน้ำหนักให้กัปตันอยู่นะครับวิ่งหนีไปแล้วครับสู้ไม่ไหววิ่งหนีไปครับ สู้สิลูกกัปตันสู้เร็ว ตันสู้เลยครับสู้เลยลูก เอาแรงออกมาสู้เลยครับกัปตันครับ